โอ้โหน่ารักที่สุดเลย นี่เตรียมของมาวัดกันเต็มเลยนะร้อนไปหมดเลยนะใช่ไหม สวัสติเจ้าค่ะท่านโคสิตเศรษฐีสวัสติเจ้าค่ะท่านจันทราภรรยาท่านโคสิตเศรษฐี
สวัสติเทวี
เจ้าค่ะ
อันนี้เจ้าสองคนมากราบนมัสการพระพุทธองค์กันหรือ
เจ้าค่ะท่านจันทรา
เออท่านมันตรา มาลาตี หรือวันนี้ไม่ชวนมานิกามาด้วยเหรอเจ้าคะใช่ไหมแม่
ใช่
มีได้ชวนเจ้าค่ะ
เรื่องการฟังเทศฟังธรรมเนี่ยมันเป็นความศรัทธาส่วนบุคคลนะป้าเทวี
ใช่มันตราพูดถูกและพระพุทธองค์ท่านก็ไม่ต้องการที่จะฝืนใจผู้ใดด้วย
โอ้แม่เทวีรู้ไหมข้าได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระพุทธองค์บ่อยครั้งท่านบอกว่าหากผู้ใดฝืนทำตามใจผู้อื่นไปโดยใจมืดบอดขาดปัญญาในการพิจารณาแล้วล่ะก็ คงจะเข้าถึงธรรมได้ยาก
เจ้าค่ะสงสัยเทวีต้องฟังธรรมให้บ่อยมากยิ่งขึ้นแล้วนะเจ้าค่ะ กำมลา
จ้ะแม่
แม่ว่าแม่เนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจพระธรรมยังไงก็ไม่รู้นะลูกเนาะ
จ้ะแม่ อย่างแม่ต้องมาวัดทุกวันเช้ายันเย็นเช้ายันเย็น
พอไหม
พอไหมเจ้าคะ ว้ายนั่นมานิกานี่เจ้าค่ะ
อ้าว
มานิกา สวัสดี
สวัสติเจ้าค่ะท่านลุงท่านป้า
สวัสติจ้า
อายุวันนะสุขะพละนะจ๊ะแม่มานิกาโอ้เป็นอะไรเนี่ยพูดถึงมานิกาทีไรนะแม่มานิกาก็โผล่มาทุกทีเลยเนาะกำมลาเนาะ
จ้ะแม่
เช่นนั้นหรือเจ้าคะ
จ้า
นี่ขนาดข้ายังไม่ทันนึกถึงป้าเลยป้าก็โผล่มาทุกที่ ขอให้ป้าเทวีอายุวันนะสุขะพละนะเจ้าค่ะ
อย่าแม่มานิกา
เอาละเอาละ มารวิกาเจ้ากำลังจะไปที่อาสมนั่นใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อ้าวยังไงล่ะไม่ได้มานมัสการพระพุทธองค์หรอกหรือ
แม่
ข้าต้องไปที่อาสมก่อนเจ้าค่ะ ท่านผู้มากบารมีทั้งหลายให้คนมาตามข้า คงจะมีเหตุจะกล่าวแก่ข้าเจ้าค่ะ
มันก็ไม่เป็นไรหรอกโอกาสหน้ายังมีนะ
นั่นสิ ไม่ต้องไปฟังคำแม่เทวีหรอกนะไปตามใจเจ้าเถอะมารวิกา
เจ้าค่ะ
ท่านพ่อท่านแม่ ลูกจะเดินไปส่งมามิกาเจ้าค่ะ
ไปสิ
เจ้าค่ะ
เออไม่ต้องเจ้าค่ะ ข้าไปกับริยาได้ท่านอยู่รักษาอารามนี้เถิด สวัสติเจ้าค่ะ
ท่านจันทราเจ้าขา นี่ไม่รู้ว่าแม่มารวิกาเนี่ยไปเลื่อมใสศรัทธาอะไรกับพวกเดรัจฉีนักนะเจ้าค่ะ แหม ไปตลอดเลยเจ้าค่ะ ผู้มากบารมีมากบารมีอะไรเจ้าคะวันวันหนึ่งน่ะเห็นแต่สำเริงสำราญรอให้คนไปเคารพอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะเจ้าคะใช่ไหมกมลา ฮะ อุ้ย
แม่แม่ถ้าว่าเดี๋ยวเข้าไปในพระอารามกันดีกว่านะเจ้าค่ะ
เอาไปสิรออะไรล่ะงั้นสวัสตินะเจ้าค่ะสวัสติเจ้าค่ะนี่กำมลาแม่อยู่นี่
กำมลา
แม่อยู่นู่น
เออ
หนูรักแม่นะ
เออ
แม่หนูขอโทษ
โอ้ยอย่าดัก
แม่หนูรักแม่นะหนูจะไม่ดื้อแล้วแม่
ดีๆกำ กำมลา โอ้ยฉันจะตกมัน
ไปแม่มาไป
กำมลา